สวัสดีค่ะเพื่อนๆผ่านมา1สัปดาห์แล้วนะคะหลังจากคลิปที่แล้วและนับเป็น3สัปดาห์ค่ะหลังจากที่เราเอาต้นกล้าลงกล่องปลูกต้นผักของเราตอนนี้เติบโตประมาณนี้นะคะระดับน้ำก็ลดลงไปบ้างแล้วแบบนี้นะคะช่วงนี้ต้นผักเติบโตขึ้นกินสารอาหารเยอะขึ้นวันนี้เราก็จะมาเติมสารละลายกันค่ะสารละลายที่เราเติมค่ะก็จะเป็นสูตรเดิมเลยนะคะเหมือนที่เราเคยใช้ครั้งแรกวิธีเติมค่ะก็ง่ายๆเลยเปิดฝาอย่างนี้ค่ะแล้วก็เติมลงไปเลยนะคะ โอเคเติมให้ ฟองน้ำเปียกเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนี้ต้นผักจะเติบโตเร็วกินน้ำและสารอาหารเยอะเราก็จะเช็คระดับน้ำบ่อยขึ้นอาจจะประมาณ 2-3 วันต่อครั้งทีนี้บ้านไหนแดดเยอะระดับน้ำอาจจะลดลงเร็วหน่อยหรือบ้านไหนแดดน้อยระดับน้ำก็อาจจะลดลงช้าหน่อยเราก็ต้องลองสังเกตกันดูนะคะ เราจะเติมสารละลายค่ะประมาณ1สัปดาห์ทุกสัปดาห์นะคะระหว่าง1สัปดาห์หลังจากนี้ระดับน้ำลดลงเราจะเติมเป็นน้ำเปล่าเพราะว่าการที่เราเติมสารละลายลงไปอีกอาจจะทำให้ ความเข้มข้นของสารละลายมีมากเกินไปค่ะพอถึงตรงนี้เพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราไม่ใช้เครื่องวัด ความเข้มข้นของสารละลายไปเลยว่าความเข้มข้นของสารละลายเหมาะสมหรือเปล่าตรงนี้ค่ะเราจะเน้นความที่สะดวกและง่ายสำหรับทุกๆคนนะคะง่ายๆค่ะไม่คิดมากแล้วเราจะมาดูผลของ วิธีนี้กันนะคะว่าต้นผักของเราเติบโตเป็นอย่างไรกันบ้างเจอกันในสัปดาห์หน้าค่ะขอบคุณนะคะ